อยากเรียนถามท่านเสรีพิศุทธ์ มี <coughs> พันตำรวจเอกธินกรมั่งคั่งซึ่งเป็นอดีตนายเวรท่านถูกต้องไหมครับ
ครับ
ครับขณะนี้มีการจับกุม ชาวลาวประมาณ10 กว่าคน นะฮะโดยเจ้าหน้าที่ปตสนะครับนำโดย ท่านธินกรเนี่ยซึ่งขณะนี้สถานทูตลาวได้มอบอำนาจ ทนายความนะครับให้ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบความเห็นของท่านเป็นไงครับ
ก็กรรมใดใครก่อกรรมนั้นก็รับไป ใช่ไหมฮะ
ซึ่งท่านเป็นอดีตผู้บังคับบัญชาเก่าซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยท่านเป็นคนอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
คือผมเนี่ยนะ เวลาทำงานผมก็ทำงานนะผมเนี่ยจะเป็นคนเสียอย่างคือว่ามองคนดีไปหมดอะ ใช่ไหมจะไม่เคยกล่าวร้ายใครให้ร้ายใครหรือมองใครนะเป็นคนไม่ดีเลยใครคบกับผมเนี่ยโอเคผมถือว่าเป็นคนดีหมดนอกจาก จะไม่ดีแล้วค่อยมาตัดออกไปในภายหลังใช่ไหมเพราะฉะนั้นพันเอกธินกรเป็นนายเวรผมเนี่ยผมไม่เคยนึกเลยว่าเขาจะเป็นคนอย่างนี้ใช่ไหม เขาจะไปทำอะไรเนี่ยบางทีใครพูด ผมก็จะไม่เชื่อเพราะผมไม่เห็นหลักฐานเราไม่ใช่คนประเภทหูเบาเนี่ย ใช่ไหม ใครพูดแล้วก็เชื่อใครพูดแล้วบางทีเป็นผู้ใหญ่แล้วมันต้องหูหนักหน่อยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย เคยพูดคนเคยพูดเขามีพฤติการอย่างนั้นแต่เราเอ๊ะไม่เห็นเลยเนี่ยว่าไม่เห็นเราก็ไม่เชื่อใช่ไหม นะแต่พอตอนหลังไอ้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าเขารู้ว่าผมจะถูกย้ายจากจเรตำรวจแห่งชาติไปเป็นที่ปรึกษาแล้วเขาฉีกตัวออกเลย พอฉีกตัวออกแล้วก็สร้างปัญหานู่นนี่จนกระทั่งถูกตั้งกรรมการสอบสวนถูกปลดออกไปนะ ตอนยังอยู่ยังเป็นพยานให้ไอ้ปอประตูน้ำฟ้องผมอ่ะ คิดดูกันเราก็ไม่รู้หรอกเราก็เรื่องนี้มีเยอะแล้วไอ้เรื่องนั้นปล่อยให้ทนายว่าไปเถอะนะครับ เพราะ ตำรวจที่ถูกฟ้องด้วยก็มีอัยการดูแลอยู่ส่วนผมใช้ทนายความไปร่วมกัน นะว่าเราไม่ได้ทำผิดอะไรเขาไปฟ้องว่าคนจะไม่มีหมายค้นน่ะมันมีหมายอยู่แล้วเป็นคดีง่ายๆใช่ไหมฮะ ก็ไม่ได้ไปสนใจอะไรปรากฏว่า เจ้าธินกรไปเป็นพยานให้ไอ้ปอประตูน้ำเนี่ยผิดระเบียบผิดวินัยแล้วนะ มันต้องตั้งกรรมการสอบสวนแล้วทั้งที่ยังอยู่ในราชการเลย นะครับ แล้วผมฟ้อง ในธินกรเนี่ยเอาทนายปอประตูน้ำเป็นทนายมันคิดดูผมก็โอ้โห ดูคนผิดมาตั้งนาน เนี่ยแล้วก็มาเป็นอย่างเงี้ยอย่างน้องถามเนี่ยนะครับ แม่ก็ความพูดของเขาเขาก็ต้องรับเข้าไปนะครับเราไม่ต้องไปกลั่นแกล้งอะไรเขาหรอก